วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนอกจากจะมีการประชุมเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นการรวมตัวกันของแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลกัน ก็คือเรื่องที่ต้องมาพูดคุยกันกับการอภิปรายงบประมาณปี 2568 ที่ร่างงบประมาณจะเข้าสู่สภากัน 19 20 21 มิถุนายนนี้แล้ว ทีนี้ บรรดาแกนนำพรรคร่วมก็มาหารือกัน แต่กลายเป็นว่าแทนที่จะไปดูประเด็นการหารือเรื่องงบประมาณ ไม่ ดูประเด็นเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล
ถามเรื่องปรับคณะรัฐมนตรี ถามเรื่องคนที่อยู่ในป่าทำให้บ้านเมืองวุ่นวายจากคำพูดของอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ค่ะ
ทุกคนมุ่งไปเรื่องพวกนี้หมดเลย
ซึ่งการหารือกันของพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้นะคะ เรียกว่าหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคเนี่ยไปกันครบเลยนะคะ คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง หัวหน้าพรรคประชาชาติ คุณวราวุฒิศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ และคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ